มาพอแล้ว
อ่าอ่ารอรถมายกเนี้ย มากับกลุ่มไหนเนี่ย
กลุ่มพี่อนันต์ครับ ยกขึ้นก็ยกเอา
ขี้ยล้อชี้ฟ้าเลย อ่าครับตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไป จอปาคีต่อนะครับ นี่ไงเลาะข้างอะได้เลาะริมตลิ่งก็ไปอะได้อ๋อไม่อ๋อ มันเราไม่ได้มาทางนี้ไอ้เหี้ย เออ ก็ต้องไปไปใช่เปล่า หรือจะกลับทางเดิม ตอนนี้อยู่บ้านโพซออยู่บ้านโรงเรียนโพซอ เรากำลังจะไปจอปาคีต่อ ครับมาโพซอมาแวะกินข้าวสักหน่อยเติมพลัง ไม่ไหวแล้ว
พี่เห็นรถเสียนี่
เอกไก่กันนะ
โอ้โหทำฟอร์มรถเสียกันเลย
มากับพี่บ่าวใส่เบิ้ลนะนะ
จริงๆอะก็ไอ้นี่พี่เอกก็อยากจะเอาสามร้อยมา
แล้ว
แต่เขินไง
เขิน
เดี๋ยวกลัวว่าจะโดนทุ่มตุ้ยก็เลยแกล้งเอาโชกไปกระแทกอะไรให้แตก
เดิมๆก็ไก่อยู่แล้ว
เดี๋ยวให้พอแม่งเอาคันใหญ่มาเขาอ้างอะไรเยอะเลย นิ่มเกิน
เอกไก่ต้นใส่เบิ้ล
กุ๊กกุ๊ก
ยิงทำเอง
เออไปแล้วเข้าแล้ว เส้นทางชื้นๆนะครับเหมือนจะไม่โดนแดดเท่าไหร่เท่านี้ โอ้โหโคโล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 นโคนโคนนะครับ ล้มไปหนึ่ง ว่ามันยางมันลื่นมั้ง
ไม่รู้พี่อยู่ดีโซ่มันคือตีเลย ผมก็ทิ้งเลยรถ
โซ่มันตีเหรอ
เออ
โซ่มันตีอะไร
ก็ขับไปเพื่อมันอยู่ดีขึ้นผมก็เอ้ยอะไรวะทิ้งเลย
อ๋อ
กลัวมันจะสะบัด
อ่าอ่า
เออ
ไปเลยไปเจอนู่น
ก็ขวา
อ่า
จะเสียบ้าพอแล้ว
อ่าอ่า ไปเจอนู่นเจอนู่น
มันจะขอด้วยแต่ว่า เช็คไปเช็คมาเนาะ
อ่า
เป็นมาเตอร์ สถานระบาดเหมือนกันเนาะไม่เนาะ
อ่าอ่าไปไป
เดี๋ยวไปก่อนนะเนาะ
อ่าอ่า
เดี๋ยวอาจจะคิดดู เสื้อที่เกสองมือ
ชาวบ้านครับ วัยรุ่นวัยรุ่น มาขอเหล้ากิน เอาเวฟมาขิงกูอีก ดูมันดูมัน เดี๋ยวมันเอาเวฟมาขิงกู ดูดูปล่อยมือไปเลยดูมึงดูมึงไอ้เหี้ยพากูลำบากอีกแล้วไปก่อนเลยไปก่อนเลย อืมตะเกียบ อืม
กูต้องยกอย่างเดียวแล้ววันนี้
รอรถมายกเนี้ย
เอาพี่คานเลยไม่ต้องกลัว ไปสัก
ไปเลยเขาไปอยู่แล้ว
สามสี่นาทีก็ถึงแล้ว
อ่า
หมู่บ้านนั้นน่ะนะ
เปลี่ยเจ้ามูเจ้ามูหาจะเอาเจ้าน้อเจ้ามูเจ้า
ถ้าไม่ไปอ่ะตอนนี้จะไปไม่ได้
งั้นต้องรีบไปละ
มู
งั้นรีบไปงั้นออกรีบออกไปก่อนไปก่อนเร็ว
ไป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 รีบไปเลยเดี๋ยวมันหมด
เดี๋ยวน้ำมันหมดไปไม่ได้ต้องไปเลย
รีบไป
อ่ากลัวว่าน้ำมันเครื่องมันจะแห้งพี่
อ่า
เออโอ้
ไปเลยไปเลยไปเลย แล้วไป
ไป
พี่พี่อย่าลืมนะ
ไปเจอกันหมู่บ้านนะ
ไปเช็ดเถอะแต่ไปจับอะไรขี้เออ
เออไปไปเจอเจอ
ไป
เข้าเกียร์ยัง
เขาเกียร์สเตอร์มันรูด โซ่หลุดแล้ว โซ่หลุด
โตรถ
โซ่โซ่
ไปเขาล็อก
ส่งมาล่า
มันไม่สำคัญหรอกว่ารถอะไรมันอยู่ที่ใครอยู่ละผมอะไร
ไม่
เขาจอดเยี่ยวใช่ไหมแล้วเราแซงกันมา
เขาบอกให้จอดแต่ผมไม่จอด
อ่า
กูก็ไม่จอด
เออพอเขาบอกว่าเอ้ยเขาจอดเยี่ยวแป๊บนึงแล้วเขาก็แซงผมมาจี้ตูดพี่ชินใช่ปะ
อืม แล้วล้มไง
แล้วเขาก็กระเด้ง แล้วเขาก็เอาไม่อยู่
เออ ล้มปะ
ล้มปักลงไป
เบรกไม่ได้แล้วไปแล้ว เอาอะไรจอดเราอะไร
น้ำมัน
ไปเลยเปล่า ไม่ซื้อของใช่ไหม นี่หมู่บ้านอะไรไม่รู้ มีแต่หิน มีแต่หิน ชันครับชัน ชันด้วยหินด้วย เหลือยี่สิบกว่าโลครับถึงจอปาคี ตอนนี้ยังไม่รู้นะจอปาคีก็จะพักใน หุบเขาหรือว่าเนินเขา
จอปาคีมันมีจุดจุดเต็นท์ปะจุดกลางปะ
ไม่รู้เหมือนกัน
หรือไม่มีข้อมูล
ไม่มีข้อมูลไม่มีข้อมูลอะไรเลย รู้แค่ว่าเห็นแผนที่แล้วมันจุดประกาย ขอบคุณเด็กๆที่น่ารักทุกท่าน พามาลำบากพวกมึงก็มากันไอ้เหี้ย
ผมพาพี่มาลำบาก
ไม่น่าใช่นะ
เฮ้ยลำบากไหม
ไม่ลำบากเลยครับ
สบาย
สวยไหม
สวยแหละพัดดูไม่เห็นทางเลยเนี่ยมีแต่ทึบหมดเลยนะดูดิ
อากาศก็เย็น
พี่ลองดูดิ ทึบหมดเลยข้างสูงๆอ่ะไม่มีช่องเลยไม่มีเห็นอะไรจะเป็นหมู่บ้านใดๆเลย
เพื่อนอยู่น้ำแล้ว ดับอีก โอ้ย หมดแรงหมดแรง ออกไม่ได้แล้ว หมดแรง
ไปก็ขวาหน่อยชนหินหน่อยชนหินไปเลยพี่
อืมเหนื่อย อ๋อ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว ได้แต่ออกจะว่า มันสนุกมากเลย สวัสดีวัว สวัสดีครับวัว มันอยู่ลำบากจังอะครับวัว ฮะ อ๋อ ทางลำบากจังอะวัว ยังไม่ถึงนะครับตอนนี้ หมดแรงก่อนมือไม้สั่นหมดแล้วเนี่ย
สวัสดีครับพี่ ครับ อีกไกลไหมพี่ไอจอปาตะคี ไกลอยู่ครับ
เรียบร้อยล้มหนึ่งดอก
เอ๊ะไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ามีแรงยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
พักก่อนพักก่อนไม่ไหลอะไรไม่ไหลใช่ไหมพี่
โอ้โห นี่ลองนี้นะอย่ามาลองกู
ครับ
หินใหญ่
นี่ยังหาที่จอดไม่ได้พี่นันกูโดนทับไปแล้วเนี่ย
โอ้โห
แป๊บนึงแป๊บนึงรอสามคนพี่ รอสามคน
ไอ้ที่กระเป๋าเปียกน้ำสัตว์หน้าของเข้าน้ำกระเป๋า ปล่อยเลยปล่อยเลยมึงปล่อยเลย ครับป่ะ ยกก่อนยกก่อนกล้องกล้องกล้อง ยกก่อน
มาสาม สาม
หินแม่งเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆพี่พิน
ไอ้เหี้ยเราโหดไงเรามาจากเสาหินแล้วมานี่เลยไง
แรงเราเริ่มหมดแล้วด้วยผมว่านะ
เออ
โอ้ แต่ธรรมชาติดีงามมาก วู้
อร่อยไหมพี่
พี่
อร่อยเปล่า
เราเหมือนเข้าป่าลึกเลยไม่เหมือนเลยเราเข้าป่าลึก เราเข้าป่าลึกแล้วนี่
นี่เลยเมื่อกี้
ครับตัด
นี่เป็นเป็นรอยเลยเหี้ย เฮ้ยเป็นรอยเลยอ่ะ
ไม่ไงมาเลยของมันแพงไง
อุตส่าห์ไม่ล้ม
กินข้าวเหอะเดี๋ยวอีกไกล
ไปกินข้าวกันพี่เดี๋ยวมืด
อีกสิบโลนั่นแหละตอนนี้เพิ่งอยู่จอซี
พี่ยังไปอีกเหรอ
ไปสิ
เดอร์เหนือเอง
ไปเถอะต้องไปแล้วดูแล้ว
ต้องไปแล้ว
กินข้าวเติมน้ำมัน
เดี๋ยวน้ำมันคนด้วย
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
พี่ชินจะพอหรือครับเดียว
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับเขินเขินสวัสดีค่ะ
เอาด้วยครับ
ถอยไปเลยถอยไปเลย เปิด
ยากมีแค่นี้ ไปไปไป
ไหนทิปอีกแล้ว มอมแมมกู
เอามาพี่จับอยู่
ไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
มีอยู่มีอยู่น็อตอยู่นี่ไม่ต้องหา
อ๋อ ตอนนี้แข้งเครื่องหลุดครับ กระแทก กิ่งไม้เข้าไปงัดอีก
มันน่าจะโดนงัด
งัดมาเลยอ่ะ ยู เป็นไงครับกัน หนักคอขึ้นเรื่อยๆแล้วเนี่ย
แสนจรันทศ
สนุกไหม
น้ำดีแบบ
อ่ะกลุ่มไหนเนี่ยมากับกลุ่มไหนเนี่ย
กลุ่มพี่อนันต์ครับ
อะไรนะ
เกินเบอร์
โอ้โหเกินเบอร์ด้วย สนุกว่ะ
อะไรนะครับขออีกทีนึงนะครับ
สนุกว่ะ
สนุกสนุกข้างหน้ามาอีกไหมครับ
มาครับ
โอเคครับเอาเอาคันนี้มาใช่ไหมพี่
อ๋อรถเล็กอะ วันนี้มุมแมมขอเสนอแข้งเครื่องหลุดอยู่กลางทางไปจอปลาคี
ขอวิธี how to วิธีซ่อมหน่อยครับ
How to ก็คือ
อ่ะ
วิธีการซ่อมแบบถูกวิธีนะครับ นี่เลย cable tie ครับ เพราะว่าตอนนี้มันดัดอะไรมันเหล็กมันดัด ดัดไม่ไหวแล้วไม่มีเครื่องมือ
เอาเบาเบา
โอ้ติด
ไอ้นั่นน่ะโอเค ได้อยู่ถ้าอย่างนี้ได้ หักหักหักไปครับพี่ อ่าหักได้หักแล้วพ้นเลยพี่หักแล้วพ้นเลย ผมประคองอยู่
ใจเย็นใจเย็น
ครับครับ
ยังไม่เห็นแล้ว
หลังติดหลังติดก้มมา หลังเนี่ย ใส่หมวก
เนี่ยกระแทกลงไปที่ตีนพี่อ่ะ
เดี๋ยวพี่พี่
อ๋อดีเป็นดินเลย
เฮ้ยแต่ความรู้สึกคือแม่ง
ใส่ใส่ไฟหน่อยจะดูว่าจะเอาลงทางนั้นแล้วแล้วแล้วไปตั้งเทคใหม่หรือว่าจะชูดถ้าชูดเนี่ย
มันลื่นมันลื่นชินคือที่กูลื่นมาตรงนี้เพราะว่ากูพยายามเบิ้ลเพื่อไปแล้วมันสไลด์
ไอ้การทิ้งรถมารับพี่นันเลย
เออ
ขึ้นก็ยกเอา
เรา
เฮียล้อชี้ฟ้าเลย
แต่มันหนักมากเลยนะ
สามร้อยโลใช่
แต่ก่อนก่อนเราต้องมาอยู่ฝั่งนี้กันอ่ะ
เดี๋ยวกระโดดนะถ้าเหมือนมันไหล
อืม
ผมก็เซอร์ไพรส์เหมือนกัน
แล้วข้างหน้ามันมันพอไปได้ป่ะพี่ชิน
ไปได้แต่ก็นั่นแหละตรงนั้นแหละมันชัน
โอ้ข้างล่างก็วิ่งไม่ได้
วิ่งไม่ได้ ชุดหน่อยชุดหน่อยชุดหน่อยหนึ่งสอง
อ่ะไปไปลงลงลง ไปเดินไปเลยไปเลยกูเดินได้กูมีไฟไปเลย ดูความชันแล้วกันครับ ตัดคัดลงกันหมดแล้ว ได้เนาะ โอเคครับตอนนี้ ไม่ถึง ไม่ไหวแล้ว ก็เดี๋ยวจะแพ็คแรมตรงจุดนี้อันนี้อะไรนะศาลาอะไรนะ เดี๋ยวดูชื่อศาลาหน่อย ศาลาเพื่อพ่อนะครับ เดี๋ยวเขาจะกางเต็นท์ตรงจุดนี้แหละครับ ด้วยความมืดเนินชันๆกับน้ำหนักรถหนักๆพร้อมคนที่เจ็บหน้าอก <laughs> ตามนี้ตามสภาพ
อีกป่ะนะมึงลองไปคุยคุยด้วย
เสบียงคืนนี้ดีนะเตรียมไว้อะไม่งั้นมึงเอ้ย ว่าไงครับพานป่าชิน จุดติดไหมครับพานป่า เช้าแล้วครับ เป็นไงครับมากับมอมแมมเป็นไงบ้างครับ
ตึงมากครับปวดลงปวดหลังไปหมดเลย
ตอนนี้อยู่ไหนเนี่ย
ที่ไหนสักแห่งไงก็ในเมืองไทย
ธรรมชาติไหม
ธรรมชาติมากเลยครับมันแบบ คนที่แบบ มันหาสัมผัสยากอะพี่ ต้องมาด้วยความพยายามที่คิดหลายอย่างเลยที่มันจะมาได้เนี่ยความสนุกอยู่อย่างเงี้ยแหละ
สวยมาก ชอบมาก ใช่เราก็จะบอกว่า
คุณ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  ทำการปฐมพยาบาลปั๊มหัวใจ
ว้า เป็นไงพี่ทางง่ายๆปะ
ง่ายครับตอนนี้
ง่ายอยู่ง่ายอยู่
รถทับไปแล้ว เขียวเลยครับ
ปั๊มตา บี เอ็ม ไปเดี๋ยวกลับไปสัก บี เอ็ม โชว์เลยตรงนี้
มันทำกูบาดเจ็บแล้วไม่เอา
นะกลับกลับไปสักเลยนะตรงเนี้ย
พี่ดูดิอ่ะพี่ต้องถ่ายวิดีโอรอบๆทางไม่น่ามาเลยนะร่องเนี้ย
ก็มันมีร่องวะไอสัตว์เป็นร่องเวฟไอ้เหี้ยใครจะไปรู้ล่ะ แวะพักบ้านคิดถึงนะครับระหว่างกลับ เติมเสบียงข้าวเที่ยงยังไม่ได้กิน
เขาไม่ต้องต้มตลอดนี่มันอุ่นแบบเหมือน
ตอนนี้บ่ายสามแล้ว
เยติใช่ ใช้มือนั้น ทางพี่พี่นันก็ไปในป่าเขาก็ใช้อย่างเงี้ยแหละกระติกเงี้ยหิ้วไปเลยไปไหนก็ได้